สวัสดีค่ะ มิ้มคอมเมนต์ภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นการทำเงาครั้งแรกนะคะ ในภาพก็คือไม่ใช่ทำเงาครั้งแรกในภาพก็คือทำเงาครั้งแรกนั่นแหละ <laughs> เป็นการทำเงาครั้งแรกนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราหัดเป็นแบบช่องไปสามอันใช่ไหมมิมจำได้แล้วก็มาเริ่มทำเงาแบบนี้ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกก็ทำออกมาได้ดีเลยนะเรามองเงาพอจะออกแล้วนะคะก็คือมองเงาออกนั่นแหละไม่ใช่ว่ามองพอจะออกมองเงาออกกันนะว่าตรงไหนเราจะต้องใส่ดำตรงไหนเราจะต้องใส่อ่อนตรงนี้คือมันสำคัญมากนะคะ มันสำคัญยิ่งกว่าเรื่องทำเงาเนียนหรือไม่เนียนอีกนะถ้าอย่างแรกถ้าเรามองเงาออกแล้วอะเดี๋ยวพอต่อไปอะเรื่องเนียนไม่เนียนอะค่อยว่ากันเดี๋ยวมันก็จะเนียนไปเองอะเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆตามตาม ในบทเรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะเนียนเองแต่ว่าอันนี้ก็เนียนแล้วนะทำครั้งแรกก็เนียนเลยนะคะแล้วก็วางเฉดเงาได้โอเคเลยตรงไหนต้องดำก็ดำตรงไหนต้องสว่างก็สว่างนะคะแล้วก็ตรงนี้มิมยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรเหมือนมันน่าจะมีอะไรผิดปกติอยู่นิดนึงนะมิมจำต้นแบบไม่ได้แล้วแต่ว่ามิมรู้สึกว่ามันจะมีอะไรผิดปกติอยู่แล้วทำไมมันเป็นเส้นๆหลืบๆอย่างนี้เดี๋ยวมิมขอดูต้นแบบก่อนเพราะว่ามิมจำได้ว่ามิมส่งต้นแบบให้ในนี้นะคะ โอ้อันนี้มิมไม่เห็นนะเนี่ยจริงๆแล้วมันเพิ่งขึ้นนะอันเนี้ยเพราะว่าปกติแล้วพอตอนที่ส่งมาให้มิมอะ มิมจะคอมเมนต์ทุกภาพแต่อันเนี้ยบางทีพอส่งรูปมาก่อนแล้วแม่งไม่มันไม่ขึ้นมันไม่แจ้งนะคะมันจะแจ้งแค่รูปอันล่างๆอันเนี้ยมิมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าส่งมาให้มิมดูด้วย โอ้ก๊อปสองรอบเลยทำสองรอบโอเคเลยค่ะ ก๊อปติดทุกเส้นเลยนะไม่มีเส้นไหนที่จางๆด่างๆหรือไม่ค่อยติดอะไรเงี้ยก๊อปติดทุกเส้นเลยนะคะอันนี้มิมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเดี๋ยวมิมดู ภาพนี้ อืมมันเป็นเส้นแบบเข็มเล็กขีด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 นะคะเดี๋ยวมิมดูก่อนนี่ภาพนี้ อืมมันเป็นขีดขีดแบบช่องๆ มิมก็ยังรู้สึกว่ามันก็มองแปลกๆอยู่ดีมันอาจจะเป็นเพราะอะไรนะ หรือว่าเส้นมันดูไม่พลิ้วไหว เห็นไหมเส้นมันดูไม่พลิ้วไหวหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เรามองรู้สึกว่าแปลกๆนิดนึงอะ แต่ว่าก็โอเคค่ะให้เรามองแล้วเราก็คำว่าพลิ้วไหวเราลองคิดถึง ขนนกคิดถึงผมอะไรเงี้ยมันจะพลิ้วๆผมอะนะมันจะพลิ้วๆอะไรเงี้ยนะคะถ้าสมมติว่ามันเป็นแข็งๆอย่างเงี้ยมันก็จะดูแข็งใช่ไหมมันก็จะไม่ดูพลิ้วอะ อืมประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าก็โอเคค่ะไม่ได้ อาจจะปรับอีกนิดนึงอาจจะปรับความพลิ้วอีกนิดนึงเพราะว่ามันยังดู เป็นหัวใจ <laughs> คือมิมมองว่ามันเป็นหัวใจมันก็เลยแบบว่า ขัดขัดตามิมนิดนึงเพราะว่ามันดูเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ มันไม่มันไม่สไตล์เดียวกันอะ